ก็ตั้งแต่พอเราคุยกับทางดีไซเนอร์ของ It Happen ทางเจ้าของเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราก็คุยกันว่าเอออยากจะได้แบรนด์นี้ แล้วทางเจ้าของIt Happen คุณแจ๋อะค่ะ
ค่ะ
ก็ตกลงกับเราแบบพอพูดปุ๊บก็บอกโอเค say yes เลย
อืม
แล้วพอเราเริ่ม set up ร้านนี้ขึ้นมาค่ะ ก็เริ่มแรกเราก็จะมีmanager จากทางที่เมืองไทยมา เพื่อที่จะมาปูระบบ
อืม
system ที่เป็นมาตรฐานของทาง It Happen to be a Closet Fashionista ที่นี่เขา เหมือนเขาชื่นชอบอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนดีใจ แล้วก็ ชอบว่ามีแบรนด์ที่ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ค่ะ
ก็จะมีเข้ามาทั้งมาซื้อมา ใส่ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆที่เป็น fashionista ด้วยกัน ก็จะ walk in เข้ามาหา
อืม
แล้วก็เดินมาหาเรา ตลอดเวลาค่ะ สำหรับตัวนุ้ยนะคะ คิดว่านักธุรกิจทุกคนที่ตั้งใจอยากจะ มีแผนหรือว่ามีอยากจะมาทำธุรกิจที่ต่างประเทศ โดยเฉพาะที่ประเทศเวียดนาม
ค่ะ
พยายามที่เข้าใจกับตลาดของที่นี่ แล้วก็ศึกษา
ค่ะ
ว่าคนที่นี่เขาชอบอะไร แล้วก็ มา ที่นี่เอง แล้วคุณจะได้รู้อะค่ะว่าคนที่นี่เขาต้องการอะไร
และนี่คือแบรนด์นะครับที่โด่งดังมากๆนะครับในคนเวียดนามนั่นก็คือแบรนด์ It Happen to be the Closet นะฮะ ส่วนอีกทางหนึ่งนะครับของประเทศกัมพูชาเองแบรนด์กาแฟอย่าง Brown Coffee นะครับซึ่งตอนนี้มีถึง 10 สาขาแล้วนะฮะ และที่สำคัญนะครับ คนที่ก่อตั้งเนี่ยเป็นชายหนุ่มครับอายุเพียงแค่ 20-30 ต้นๆนะครับ เพียง 2-3 คนเท่านั้นเองนะฮะซึ่งร่วมกันทำธุรกิจ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมเลยฮะ
Because right after school, myself and my other four friends together, we want to kind of set up a business together since we was in a little high school. Saw the opportunity of having this modern coffee concept to Cambodia, because it's very interesting that lots of a modern city like Jakarta, Bangkok, Ho Chi Minh City, they have all those modern coffee concept where student, businessmen can actually comes and it's like a place where they can come together, a community, a small community, which is I would say, so only three of us actually involved in operation. Myself more into operations and management. The other guy more on project management, building new store, and the architect who will basically give the design to our store. He usually say, if comparing us to a car, he's the guys who designed the car, the aesthetic of the car. And then myself is the driver, and the pastry chef is the engine. So it kind of like fit in the context if you look at us ourselves as a car. It's a road with lots of bumpiness and all of that. First 3 months was not that good, but then we have ourselves focus a lot on quality of product. First 3 months not that good, but then lots of expats and Cambodians who went overseas for school, who went to all these modern coffee house that drink lattes and cappuccinos and espressos and macchiatos and things like that. They kind of flocked into our stores, and word of mouth actually helped us a lot. And then our store kind of packed like almost every day.
ไม่เพียงแต่ที่เวียดนามและที่กัมพูชาเท่านั้นนะครับ อย่างทางด้านสปปลาวเองนะครับ ก็ได้มีนักธุรกิจสาวครับนำแบรนด์เครื่องสำอางระดับโลกนะครับ อย่างเลฟลอนเนี่ยเข้ามาในกรุงเวียงจันทน์ด้วยครับ ให้สาวๆเนี่ยเลือกซื้อเลือกใช้เป็นครั้งแรกอีกด้วยครับ
แล้วจุดเริ่มต้นของการที่มี Revlon ในประเทศลาวนี่มันมีความเป็นมายังไงคะ
มีความเป็นมาแนวใดว่าคิดว่าเป็นความบังเอิญหลายกว่า
ค่ะ
หาเรียนจบมาใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วเราก็ยังบ่ฮู้ว่าเราอยากเฮ็ดหยังเทื่อแล้วก็ได้มาเฮ็ดเวียกนำบริษัท audit 2 ปีแล้วหลังจากนั้นก็ไปเจอหมู่ผู้นี้แล้วหมู่ก็บอกว่าอยากเฮ็ดบ่เครื่องสำอางตัวนี้
ค่ะ
เราก็สนใจเนาะเราก็รู้จักแบรนด์นี้ดีอยู่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้มาศึกษา
อือฮึ
เบิ่งแล้วก็เห็นความเป็นไปได้หลายเราก็เลยตัดสินใจเฮ็ด
แล้วในที่สุดก็เลยกลายเป็น Revlon ที่นี่
แม่นละ <laughs> เป็นแบบนั้นละ
ก็คือต้องทำการติดต่อกับบริษัทแม่โดยตรงเลยจากอเมริกาเลยใช่ไหมคะ
แม่นผ่านเพื่อนมีเพื่อนผู้ที่เป็น contact นำ
อ๋อ
เจ้าเจ้าที่ว่าช่วย contact ให้เราแล้วเราก็โอเคเฮ็ดโลดแหล้วบ่เป็นหยัง
อือฮึ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างเปิดนะ
ค่ะ
เนาะเขาก็เห็นโอกาสว่ายังบ่มีแบรนด์ใดเข้ามา
ค่ะ
เนาะแล้วเราก็มีศักยภาพก็เรียนจบมาแต่นอกแน่แล้วเราก็มีหมู่เราผู้นี้ที่ว่าเขาเจ้ามีฐานะทางด้านการเงินที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
การันตีให้ช่วยกันเนาะก็เลยว่าโอเคข้อยให้เจ้าญ้อนว่า
ค่ะ
เปิดโอกาสมาใหม่ๆ สตาร์ทใหม่ fresh เริ่มผู้ทำอิฐเลย
ค่ะ
จะได้เปรียบที่สุดเฮามี beauty advisor อยู่เคาน์เตอร์
อ๋อ
ที่ว่าสอนให้คำแนะนำ
ค่ะ
ว่านี่เหมาะกับผิวเจ้าเด้อสีนี้เหมาะกับผิวเจ้าเด้อซึ่งมันบ่มีไผเฮ็ดตอนนั้น เนาะแล้วเฮาก็ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาตัวใดบ่เหมาะเฮาก็บ่ให้ <laughs> ขาวโพดเฮาก็บ่ให้ซี้นะ
อืม ค่ะ อ๋ อ อืม
อันนี้เฮาค่อนข้างจริงใจเบื้องของเฮาคือกันเนาะเฮาก็ข้าง honest แล้วก็คิดว่ามันสร้างกันมาแบบนั้นหลายกว่าเนาะแล้วก็หลังจากนั้นคนก็เว้าปากต่อปากว่าเออใช้ดีเด้อใช้แล้วมันผิวเนียนหน้าบ่คล้ำเด้อื
ค่ะ อ
ของต่างประเทศก็อย่าแต่ว่ามันเข้ากับผิวคนเอเชียเฮาเด้อเออเฮาก็ดีใจเพราะว่าเฮาก็ถือว่าเฮาเป็นส่วนหนึ่งเนาะของการ
ม ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาในจุดนี้เฮาก็ภาคภูมิใจเนาะทีมงานเฮามีส่วนร่วมตัวนี้นำ